สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ <laughs> ตอนนี้มาดามยังอยู่ที่บ้านค่ะ ยังไม่ได้กลับเมืองไทยนะคะ เพราะว่ายังมี Final Packing ค่ะ นั่นก็คือวันนี้เราจะพามาแพ็คถุงกอล์ฟกันนั่นเองค่ะ เพราะว่ามาดามเป็นนักกอล์ฟเนาะ <laughs> ไปไหนทีก็ต้องแบกไม้กอล์ฟไปด้วยทุกที่นั่นแหละค่ะ ที่ไหนมีสนามกอล์ฟที่นั่นเราก็จะแบกไม้กอล์ฟไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามาดามแพ็คถุงกอล์ฟยังไงอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ถุงกอล์ฟเนี่ยคือถ้าเราไป Economy เนาะเขาอาจจะชาร์จ extra แต่ว่าด้วยความที่มาดามไป Business Class เนี่ยกระเป๋าเนี่ยเราได้น้ำหนักประมาณ40 กิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถุงกอล์ฟก็พอเราแพ็คลงไปแล้วเนี่ยที่ผ่านมานะคะที่เช็คเนาะของมาดามอะประมาณเกือบ 16 กิโล แต่ของคนไทยอะเกือบ 18 กิโล เพราะว่าของเขาเป็น Steel Shaft นะคะ มันก็จะหนักกว่า แต่ของมาดามอะก็จะเบากว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือที่เพราะว่าจากที่นี่ไปเมืองไทยก็เหมือนจากบ้านไปบ้าน <laughs> นะคะ เหมือนเราไปบ้าน เพราะฉะนั้นของอื่นๆเราก็ไม่ต้องแพ็คไปเยอะ แต่ว่าถุงกอล์ฟเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนนะมาดามเคยมีหนึ่งเซตอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราไปตีอ่ะเวลาเราไปเมืองไทยเราก็เล่นเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะใช้ไม้ที่เราใช้เป็นประจำนะคะ ก็เลยขายไปแล้วก็แบกไปแบกมาอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราต้องแพ็คอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ ก่อนที่เราจะแพ็คเราก็ต้องเอาของทั้งหลายทั้งหมดออกก่อนนะคะ ช่วงของที่เราใช้ที่นี่ เพราะว่าเราไม่ต้องเอาไปที่นู่นค่ะ นี่แหละเราก็จะแพ็คเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะใส่อันนี้ไป เพราะว่ามาดามเอาหมวกไปใช้ที่เมืองไทยนะคะ เมื่อกี้ตัวนี้นะเอาหมวกไปใช้ที่ใส่หมวก นี่เป็นนะคะเอาหมวกสามัญไปใช้ที่เมืองแล้วก็อันนี้เป็น sun cream ค่ะ ล็อกอยู่หรือเปล่าล็อกอยู่นี่เป็น sun cream นะคะ ใส่ไปในนี้แหละ ใส่ไปในข้างกระเป๋าเลย เรียบร้อยค่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรต่อหน้า นี้ต้องเอาไปอันนี้ต้องใส่ของพวกนี้นะคะ เอาใส่ carry bag ไปดีกว่าค่ะ เพราะว่าของพวกนี้อาจหายได้ นี่เป็นเลเซอร์เนาะ นี่เดี๋ยวเอาไปใส่ในกระเป๋าเดินทางนะคะ แล้วก็ที่ mark บอลถุงมือนี่เอาไปบอลก็เอาไปนี่แหละแค่สาม <laughs> ไปหาซื้อเอาที่นู่นที่นู่นก็มีนะคะ ทีนี้นะคะ เพราะว่า เวลาเราเดินทางอะค่ะ มันอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไร กระแทกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาดามก็จะใส่ตัว cover ด้วยนะคะ เนี่ยพวกนี้ต้อง พวกเหล็กเนี่ยค่ะ ต้องใส่ cover หมดเลยนะคะ เมื่อวานทุกคน เพราะว่าวันก่อนเราไปที่อะไรนะ ไป food shopping เนาะ ปรากฏว่าของหมดนู่นนี่นั่น เพื่อนก็เลยพาไปอีกที่หนึ่ง มาอยู่ที่นี่เป็น10 ปีแล้ว ยังไม่เคยแวะไปที่นั่นเลยนะคะ เขาเรียกว่า Farmland Shop ค่ะทุกคน Farmland Shop ปรากฏว่าถูกกว่าเยอะเลย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เหมือนทูน่ากระป๋องอ่ะเกือบ6 ปอนด์เนาะยี่ห้อเดียวกันที่เคยซื้อ แต่พอไปที่นี่อะค่ะ ไม่ถึง3 ปอนด์อ่ะ คือมันถูกกว่ากันมาก แล้วเขาได้อะไรอ่ะทุกคน แล้วทำไมร้านอื่นมันถึงได้ขายแพงขนาดนั้น ในเมื่อว่าอีกร้านหนึ่งขายได้ถูกขนาด ขายได้ถูกแบบนั้นเนาะ นี่นะคะ มาดามก็จะแพ็คไป แบบนี้ นี่นะคะ หมุนเข้ากลับไปแบบนี้ จะได้แบบว่า protect กันนะคะ นี่ หมุนให้เข้าหากันแบบนี้แทนนะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาถุงเท้าค่ะ เอ้ย รองเท้าค่ะ มาดามเอารองเท้าไป2คู่เนาะ รองเท้าก็คืออัดเข้าไปในนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ช่วย protect อีกทีหนึ่ง protect อีกทีหนึ่งนะคะ จะได้ไม่หัก <laughs> นั่นแหละ ใส่รองเท้าไปคู่เดียวในนี้นะคะ เพื่อไป support <laughs> เพื่อไปช่วย support ไม่ให้มันคลาดเคลื่อนเยอะนะคะ ใส่รองเท้าเข้าไปสักหนึ่ง นี่ เสร็จแล้วค่ะของมาดาม และนี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> อันใหม่ อันเก่านั่นคือขาดแบบขาดจนไม่รู้จะขาดยังไงแล้วนะคะ ก็เลย อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ เอาแบบสีสันเลยจะได้แบบว่า รู้เลยว่าตรงนี้คือ อันนี้คือของฉันนะมาแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> นี่ เปิดออกมา ออกมานะคะ ออกมาแล้วใส่ถุงกอล์ฟไปเลยนะคะ เขาจะมีที่ล็อกให้หมดนะคะ ในนี้ก็ นี่เป็นใช้ตัวนี้ครั้งแรกนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเขาจะมีตัว เหมือนฟองน้ำนะคะ support ตรงนี้นะคะ ก็ support หมดเลยเป็นฟองน้ำ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ นะคะ อะไรที่เรา ใส่ในกระเป๋าไม่จุเราก็มาใส่ในนี้ได้ นะคะ ข้าง ไม่เสร็จกันสักทีนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวคนมา <laughs> ไปจัดต่อค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าเมื่อกี้เนาะก็ใส่ นี่ใส่ของได้ด้วยนะ ใส่ กอปอไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ รองเท้า เข้าไปด้วยนะคะว่าใส่ตรงนี้ ไหนดีรองเท้า นี่รองเท้าหนึ่งคู่นะคะรองเท้าหนึ่งคู่นะคะรองเท้าหนึ่งคู่ใส่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็ล็อกเลยล็อกไป <laughs> มาทำต่อมาลุยต่อนะคะนี่แหละเวลาจะเดินทางทีก็ต้องแพ็คทุกสิ่งอย่างนะคะเอาให้แน่นมันจะได้ไม่หลุด เอาไม่ใช่หมุน เอานะคะเอาให้แน่นๆเราจะได้ไม่หลุดนะคะ เอาให้แน่นๆนะคะแล้วก็ zip up ได้เลยค่ะร่มไม่เอาไปเพราะว่าร่มอันนี้มันจะพังแล้ว เดี๋ยวค่อยไป ซื้อใหม่แล้วกันเนาะ นี่ค่ะ นะคะ ส่วนมากก็จะใส่ตรงนี้ เนาะ ดูโอเคไหม โอเคเนาะตรงนี้เรียบมากเลย <laughs> เรียบมากเลยนะคะแล้วเราก็ล็อก <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันก็ ล็อกดีกว่านะคะเพราะเราไม่รู้ว่า อะไรยังไง เสร็จแล้วก็อันนี้ก็เอาให้แน่นนะคะนี่ก็เอาให้แน่น ปกติ ก็ คุณชายแพ็คด้วย <laughs> ปกติคุณชายแพ็คให้นะคะแต่ว่ารอบนี้ มาดามเดินทางคนเดียวเพราะว่า คุณชายอะ ไปขึ้นที่นู่น พอดีว่าคุณชายอะไป นะคะเอาให้แน่นๆแน่นๆคุณชายไปที่ จากที่ทำงานก็ไปเมืองไทยเลยนะคะแต่ของมาดามต้องทำเองที่นี่ ของมาดามต้องทำเอง ซึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าชินแล้ว นะคะ ปกติก็ แพ็คเอง เมื่อก่อนเดินทางคนเดียวบ่น นะคะ เนี่ยอันนี้ก็ยังใส่ของได้อีก แต่เราไม่ได้ใส่อะไรไปเนาะ นี่แหละค่ะเสร็จแล้วเอาให้ดู ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่หนักมากเนาะ ไม่หนักมากค่ะ เสร็จแล้ว ก็ล็อกอะไรเรียบร้อย ตรงนี้ก็ใส่ของได้เนาะ ก็เอาเป็นว่าเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือแต่ อะไรล่ะ เหลือแต่รอเดินทาง <laughs> ก็เมื่อเช้าอะค่ะ ก่อนที่จะแพ็คกระเป๋าเนาะ ก่อนที่จะแพ็คถุงกอล์ฟอะค่ะ ก็เอาจับพวก ต้นไม้ไปรวมกัน นะคะ ใน greenhouse พวก house plant นะคะ พวกต้นไม้ที่เราปลูกในบ้านเนาะ ก็เอาไปจับรวมกัน เพราะว่ามันจะได้สะดวกให้เพื่อนมาช่วยรดน้ำต้นไม้ให้อะไรแบบนี้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามาดามจัดกรุ๊ปอะไร ต้นไม้อะไรไว้ตรงไหนนะคะ นี่คือ golf bag เสร็จแล้วอย่างที่บอก <laughs> นะคะ ไปจุดแรกเลยมาดามก็เอาต้นไม้มารวมกันไว้ในห้องนี้คือแค่สามชนิดนะ <laughs> แล้วจะมีอีกห้องหนึ่งก็คือในห้องรับแขกห้องนี้นะคะ มาดามก็ เอาบางส่วนที่มันหนักนะคะ ยกไม่ไหวก็นี่แหละ ไว้ในห้องนี้นะคะ ก็อยู่ตรงนี้หนึ่งกรุ๊ปนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือในห้อง greenhouse ค่ะ ในห้อง greenhouse ตรงนี้นะคะ ต้นนี้คือ ช่วง winter อะค่ะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาไม่ได้ อันนี้คือเจอราเนียมเนาะเขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะ เพราะฉะนั้นก็คือ อาทิตย์หนึ่ง ให้สักครั้งหนึ่งหรือว่าเกือบเกือบ2 อาทิตย์นะคะ ให้สักครั้งหนึ่งก็โอเคเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น ต้นไม้ที่มาดามเสียบยอดปักยอดนะคะ เพาะชำใหม่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปีหน้านะคะ ก็นี่ค่ะก็จะมีว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็ดอกอันนี้เดี๋ยวเขาจะออกดอกช่วงคริสต์มาส นี่ไงตุมๆมาแล้วนะคะ เสียดายออกดอกทีไรมาดามก็ไม่อยู่ <laughs> ออกดอกช่วงคริสต์มาสนะคะ สวยมาก แล้วก็นี่ที่อยู่ข้างในห้องรับแขกแล้วก็เอามาไว้ในห้องนี้ มันจะเย็นหน่อยแต่ว่าปีนี้ มาดามจะไม่ใส่ฮีเตอร์ในห้องนี้ เพราะว่า กลัวน้ำรั่วนะคะ เพราะว่าที่ให้ดูวันก่อนตรงนี้ค่ะ พอพายุมาตรงนี้มันเหมือนจะเปิดแล้วน้ำก็จะเข้าแล้วก็ <laughs> นู่นมาดามก็เอาถังรองน้ำเอาไว้นะคะ ถังรองน้ำเอาไว้ แล้วปลั๊กไฟที่อยู่ในนี้ค่ะมาดามก็จะปิดสวิตช์ไฟในนี้เลย เพราะว่ากลัวไฟช็อต ถ้าเกิดฝนตกน้ำรั่วอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็มีไม่เยอะแล้วเนาะ คือมีไม่กี่ต้นแล้วเนี่ย มาดามก็เอามาไว้ในนี้ เดี๋ยว นี่ ลิ้นมังกรเนาะ สวยแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นต้นหอม อันนี้เดี๋ยวมาดามยกไปวางข้างนอก เพราะว่าเขาไม่มีปัญหาเขา หิมะมาก็ไม่เป็นไร แล้วอันนี้ก็คือตะไคร้นะคะ ตัดแล้ว แต่ว่าอันนี้ให้เพื่อนไปสองเจ้าแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนอีกทีหนึ่งพอกลับมา ว่าตอนนี้ก็เก็บไว้ที่นี่ก่อน แล้วอันนี้คือพุทธรักษานะคะ อันนี้คือไม่ต้องรดน้ำจนกว่าจะถึงเดือน มีนานะคะ เพราะเขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะ นั่นแหละก็มีแค่นี้ค่ะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวค่อยพาชมสวนที่เมืองไทยอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ